เดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้ครับโอกาสดีโอกาสพิเศษครับบอสโจครับ
เดี๋ยวเอาไปให้ทีมงาน
แดนเซอร์ขอสอง
ให้กำลังใจทุกแผนกทุกระบบครับ300 400 500 บาทแล้วแต่
ไหนล่ะ อุ๋งอิงมาลูกมา
อุ๋งอิงมาช่วยพ่อหน่อยลูก
ความหนักเบายากง่ายในการทำโชว์นะครับนี่ครับบอสโจเราได้เงินมาแล้วแล้วก็มาแจกลูกน้องพี่ครับพี่น้องครับ
แดนเซอร์เร็วขอสองแถว
ของหนูดิ
หนูเป็นยังหนูเป็นศิลปินหมอลำ200 บาท
ไปอ่ะเสร็จแล้วก็เดินไปโน่นนะเข้าใจไหม
ของหนู พ่อให้แม่หน่อยเฮ็ดมาไล่ให้แล้ว
ก็ไป
เอามาเอาคนละแถวเลยเอาสอง อันนี้200ลูก
อันนี้แดนเซอร์ก่อนนะคะขอแดนเซอร์ก่อน
แดนเซอร์ 300 แดนเซอร์ 300
300
300
ไปค่ะมาเด้อใส่ห่านออกมาเด้อ
เอาลูกปัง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  ตั้งใจทำงานในการซ้อมโชว์ในการปรับปรุงโชว์นะลูก
อย่าไปตามเก็บที่ล็อกนะ นี่
เอาเลยมาบังกันแล้วเอา
บอสใจดีมากเลยพี่น้องดูนี่
เหมือนเดิมนะจ๊ะแดนเซอร์วันนี้เหมือนเดิมนะ
มากเมื่อคืนน่ะแต่ว่าแต่ง
เป็นกระเทยเหมือนเดิมส่วนใครที่ไม่เป็นกระเทยไปเต้นกับเซตบี โอเคไหมจ๊ะเซตเอ มันมีคนมาฝ่ายโย
เอามาแม่อาจารย์นักดนตรี
ฉะนั้นแล้วพี่น้องเข้ากลุ่มได้เลยครับ
มาเลยอาจารย์นักดนตรีมาเลย
พี่น้องถามหาแล้วว่าคือว่าเห็นคลิปว่าเห็นก็คือมีเฉพาะในกลุ่มปิดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
ให้อาจารย์นักดนตรีก่อนบ่พอ
ครับ
แอดมินหลักอยู่ไหนลูกแอดมินหลักไลฟ์สดที่เพจไลฟ์ตั้งนะ ไหน แป้งโกกับไม้กับอะไรอยู่ไหนหมดไหนที่ใส่เนี่ยคือไม่เห็น มาหาเพิ่งเดินมา
พ่อถือไว้ก่อนนะเก็บเงินหนึ่งอีกก่อน
แอดมินวงอยู่ไหนแอดมินวงทำหน้าที่อยู่ไหนนี่ เวลาในสำคัญเนี่ยหายหัวเลย อยู่ไหนนี่
400บอกวิ่งแจกเลยลูก
บ่แม่น
ให้หูจักอันไหนสิเอาบ่เอาในเว้ยเว้ยเห็นงานไหม
มาอย่าช้าได้เลย ไลฟ์สดทางเพจ
จากนั้นตีพันเนี่ยไปเช็คเช้า
อาจารย์คนนี้ไม่เอาตังค์ด้วย
400แม่นบ่ค่ะ
แมนคนละ400ลูก
สองฝั่งก่อนสองฝั่งนะ
ครับแม่ครับแม่
ขออนุญาตซื้อโดรนมาบิน
เหมือนบอกนั่นแหละครับเวลาพ่อบอกให้ว่าให้แชร์นะครับแชร์งานแชร์เพลง นะครับแชร์ โปรไฟล์ที่จะเข้ากลุ่มปิดนะครับช่วยกันเราองค์กรเดียวกัน
ขอสองฝั่งสอง
ว่ามันแจกหน่อยๆที่พี่น้องว่ามันแจกร้อยเดียวเด้
จากนักดนตรี400 เลย
400 อาจารย์ดนตรีแดนเซอร์300
ทำเวลาลูกแดนเซอร์เขารอ
ในส่วนหมอลำที่เป็นนักแสดง ไม่ได้รับยังไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วที่แสดง story
นักแสดง story แยกออกไปเลยนะคะ
ไปเลยแดนเซอร์เลยลูก
หมอลำคนละ 200
300ถ้านักดนตรีมาค่อยเอาให้ เจอ300 บาท
ไม่จ่าย อ่ะแดนเซอร์มานะลูกนะมาเด้อ ขอตูมขอตูมขอต่อแดนเซอร์ด้วยนะคะ ขอตูมขอตูมขอต่อแดนเซอร์ด้วยค่ะ
หญิงแจกเกินเรื่องหญิง
จงไว้ให้อาน้ำเด้อ
แต่ว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนาะใส่
จะได้จะเอาพวงมาลัยมาหอยคอหอยหัว พวงมาลัยแขวนหน้ารถคนละ10 ล้อ
บ่บ่
อันนี้แสดง story
เดี๋ยว story ค่อยเดี๋ยวพ่อจะให้พิเศษ อีหลีอีหลี
<laughs>
น่าแจกเงินนี่หลายหลายเร็วความจะมาได้ใส่
เห็นคู่หน้าคู่ตาเลยจี
เดี๋ยวขอแดนเซอร์ให้หมดก่อนนะคะ
เอาผู้อยู่เบื้องหลังคนละ200อยู่ในหูออกมาสิ จัดไปเลยครับพี่น้อง
แม่นอย่างน้อยเกียร์เดียว
เบื้องหลังมาเลยค่ะเบื้องหลังมาเลยต่อแถววัดเลยค่ะ
อีพี่น่ะคอยอามาเดียวแสดงน้ำในเด้อเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยไปยืนเชียร์มาสิไปโดนอยู่ ข้างเวทีอยู่
ขอสองแถวขอสองแถว
อยากขึ้นน้ำเขาเนี่ยเห็นปูนักเรียนเนี่ย อีนี่ซ้อมบังคับอยู่ ยืนถือแป้นอยู่
ไม่ได้ว่าอะไร
ยืนถือแป้นอยู่นิ่มๆอยู่
คือโดนมาเนี่ยคือว่าประมาณหาย สุดยอดสุดยอดทีเดียวจากแถวเล่า
มาเลยมานี่มาแถวนี้ด้วยมาแถวนี้ด้วยสองแถวเร็วอุ๋งอิ๋งนี่เร็วมามา เร็วเร็วลูกทีมเขารอเร็วมามามา
โอเค
อ่ะเจ๊กรค่ะทีมเบื้องหลังค่ะมาค่ะ
โอ้เจ๊กวันอ่ะ
ทีมเบื้องหลังค่ะ
โอเค
ดาราไปดาราเลย
เดี๋ยวหนูอยู่แถวใดจ้ะแม่
เดือดมาล้ำ200ลูกมาล้ำ200แดนเซอร์สาม
กินเต้นด้วย
สองเลยจ้ะ
โอ้อันนี้แดนเซอร์สามเลยทั้งแดนเซอร์ทั้งหมอลำ
แดนเซอร์ที่เป็นคอนวอยพร้อมมันบ่ที่ได้สองอย่างมันบ่แล้ววันนี้ออกฉากหมอลำพร้อมกันสิโอ้พูดสามแรกหมดเลย
<laughs>
อันนี้เสียบ ไม่เสียบ
ผู้เดียวได้เก้า
มาค่ะมาค่ะทีมเบื้องหลังค่ะพี่ขามาเลยต่อแดนเซอร์เลยต่อเจ๊หอมเลย ต่อเจ๊หอมเลยค่ะแดนเซอร์เบื้องหลังต่อเจ๊หอมเลยขออนุญาตนะคะ ทีมเบื้องหลังต่อเจ๊หอมเลยนะคะ หมอลำหมอลำมาฝั่งบอสเลยค่ะหมอลำมาฝั่งบอสเลยค่ะ
เออลุงเอ็ดมาแล้วลุงเอ็ดอ่ะ
นักแสดง story หายไปค่ะ เดี๋ยวที่หลังค่ะนักแสดง story
พิเศษพิเศษ <laughs> คนละ200
หมอลำคนละ200หมอลำมีกิ๊บมีมาลัยอะไรอยู่แล้วส่วนมากเราแดนเซอร์ในปรับโชว์ใหม่เยอะ จ้าเจโนต เอามา เอาเจโนตอีก100นึงดิแดนเซอร์300เจโนตกับเอานางเอกเราเอ้ย
หมอลำมาสิคะหมอลำมา
ไม่แม่เอ้ย
เอ้ยมาเลยค่ะ พี่บอสค่ะหมอลำและพี่บอสค่ะหมอลำและพี่บอส นักแสดง story
ผู้ใดเป็นหนี้รับผู้ใดเป็นหนี้รับเงินเรามาใส่หนี้รับ ผู้ใดได้รับเงินเราเป็นหนี้มาใส่หนี้เด้อ
เออลุงเต็มเต็มบ่เต็ม
เต็ม
แม่ไปอาบน้ำแล้วบ่นั่น อาบน้ำแล้วไป
ได้200เพราะเป็นบังไฟมือเดียวเหมือนเป็นหมื่น ดีใจหลายได้200จากลูกจากเต้า พี่น้องก็คุณพี่นะครับเด้อพี่น้อง
คนไหน costume เดี๋ยวขอคุยครับ costume มานั่งตรงเต็นท์ผมนะครับทำงาน costume ครับ เจอกัน costume นะครับแผนก costume มาเจอกันอยู่ที่เต็นท์นะครับ ขอคุยกับ costume หน่อย
เอาน้ำอยู่บนเรือนะ ไหนกับมาพ่อ
ลุงนาดกับมาท่านมา
ม่วงแม่
เขาอยู่ที่นั่นแม่
ขอถุงเลยขอถุง
ให้พิเศษเลยลอยนึง โอ้ พิเศษให้ลุงเลยว่ะสุดยอดเลยว่ะ โอ้เดี๋ยวครับเป็นนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไปเบิดไปเบิดไป 200 200 200 ทุกคน เดี๋ยวสตอรี่คนที่ทองไอ้พูดไหม
ตำแหน่งไม่เป็นไร ตำแหน่ง
อันนี้ที่
ตลอดไป
เอาปูแหลมเอาเบิดเลยน่ะ นั่นน่ะ ปูแหลมหน่อยนึง
โอ้
เดี๋ยวคนสละ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นั่นแหละยิ้มปุ้ยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้ประชุมวงอยู่นะคะ ขอโทษนะคะ
คนละ 200 เดี๋ยวทำแนวผู้ใดเป็นน้องเกียรติเกียรติหมามันท่านไหน
เอาฝากพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วมื้อแลงนี้ครับ อุ๋งอิ๋งสตอรี่นะครับ ได้เห็นพี่หมอนอิงอยู่บอกยังคักเลย
บ่มี พี่หมอนบ่ได้คืน
แอดมินครับ แอดมิน แอดมินอยู่ไหน มาซื้อกลุ่มปิดให้หน่อย พี่ออส
พี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
199 บาทครับ บัญชีเดิม เอ้ย 199 129 บาท
129 บาทค่ะ วันนี้มีอุ๋งอิ๋งสตอรี่ค่ะ
ครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ
ไม่คืนนี้